วัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่ฉีดเข็ม2ตอนเดือนตุลาคม คืออันนี้มันดียังไงไม่รู้นะ <laughs> เขาอ้างในข่าวนี้บอกว่าเราฉีดเข็ม2เพราะว่ามันจะให้ภูมิคุ้มกันที่ดีกว่า <laughs> ของเดิมนี่เราเพิ่งรู้นะนี่เราติดตามทุกวันเราเพิ่งรู้นะว่านโยบายคือของเดิมจะเว้นเข็ม2ไปจากเข็มแรกประมาณ10สัปดาห์แค่นั้นก็นานมากอยู่แล้วนะอันนี้จะเว้นเป็น16สัปดาห์คือ4เดือนฉะนั้นถ้าฉีดมิถุนาก็จะไปฉีดเข็ม2ตุลาก็เลยงงว่าไหนก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าวัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่เร็วแค่นี้ก็โดนด่าไปแล้ว เร็วของคุณคือเพิ่งจะเริ่มฉีดกันมิถุนาแทนที่จะฉีดไปตั้งแต่มกราและอันนี้คือโดนไปอีกหนึ่งกระทงวัคซีนที่ดีคืออันนี้เขาไม่ได้พูดแต่แซวเองว่าคือวัคซีนที่ฉีดเข็ม2เดือนตุลาเพราะอ้างว่าจะให้ภูมิคุ้มกันมากกว่าคือของเดิมจะเว้น10สัปดาห์ตอนนี้จะเว้น16สัปดาห์บอกว่ามันดีกว่า แล้วไอ้ที่ระบาดตอนนี้คือยังไงอะแค่เข็มเดียวก็เอาอยู่แล้วหรือไงให้เว้นตั้ง4เดือน แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ใช่ว่ามิถุนาเดือนเดียวจะฉีดกันได้ทั้งประเทศนะครับก็แสดงว่าใครที่ถ้ามันคิวยาวเนี่ยใครที่แบบคิวหลังๆเนี่ยแล้วโดนบวกไปอีก4เดือนก็อาจจะไปได้นู่นเลยพฤศจิกาธันวาเนี่ยที่ตกลงคืออย่างนี้คือทันแล้วหรือ ข่าวมันก็แปลกๆมาตลอดนะครับท่านผู้นำบอกว่าจะเร่งฉีดเดือนละกี่ล้านคนวะวันนั้นพูดไปเท่าไหร่ไม่รู้อะจำตัวเลขไม่ได้แล้วอะเป็นหลายล้านคนเป็น10ล้านคนต่อเดือนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะไม่ค่อยแน่ใจแต่เคยพูดอยู่อันนึง แล้วพอมาตบท้ายอีกอันนึงคือฉีดเข็ม2เดือนตุลา <laughs> งง คือถ้าเราลองมาคิดดูนะครับตามโรดแมพเดิมของเขาก็คือ อันนี้ก็ตามของเดิมก่อนเลยนะมิถุนามี6ล้านโดส แล้วก็เดือนถัดๆไปจนถึงพฤศจิกายนก็อีกเดือนละ10ล้านไปเรื่อยๆพอธันวาก็5ล้านอันนี้คือวัคซีนแอสตราที่ผลิตเองยังไงก็เป็นอย่างนี้แหละไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ส่วนที่จะมาเสริมก็คือซีโนซึ่งราคาแพงโดสหนึ่งตั้งเกือบพันแถมขยันสั่งมากเลยนะโดยรวมแล้วไฟเซอร์โมเดอร์นาจำไม่ได้แล้วแต่ไฟเซอร์เนี่ยถูกกว่าซีโนแน่นอนแต่ก็มาช้าอีกหลายเดือนกว่าจะมาอะไรเงี้ยก็เลย ขยันสั่งซีโนมามากเลยทั้งที่แพงกว่าเยอะแท้ๆก็คือเขาจะสั่งมาอีกเป็นล้านเลยแต่ว่าเหมือนสั่งมาเสริมเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาข่าวนี้ก่อนนะครับก็คือ มีโพลออกมาว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยอยากฉีดไหมแอสตราเนี่ยอยากฉีดไหมคือเราทำไมเราต้องเร่งฉีดเพราะว่าทางประเทศเนี่ยเขาอยากให้เกิด herd immunity ภูมิคุ้มกันหมู่ แต่ว่าดูจากปริมาณวัคซีนแล้วเนี่ยกว่าจะฉีดกันครบเข็มหนึ่งเนี่ยนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งคือหลายเดือนมากแต่ตอนนี้กำลังระบาดหนักแล้วยังมีอินเดียอีก แทนที่จะสั่งมามากกว่านี้ตอนนี้เหมือนยังเชื่องช้ามากเลยต่อให้บอกว่าจะมาเสริมก็คือเสริมแต่ซีโนราคาแพงแล้วก็ปริมาณมันก็ไม่ได้เยอะหรอกไม่กี่ล้านโดสที่จะเอามาเพิ่มอะไรเงี้ย จากการสำรวจพบว่ามีคนแค่ 13% ที่บอกว่าจะไม่ฉีดวัคซีนถือว่าน้อยมาก เพราะว่าวันก่อนพูดข่าวไปว่าฝรั่งคนยุโรปประมาณ 27% ก็มากกว่ากันเท่าตัวเลยที่จะไม่ยอมฉีดวัคซีน อันนี้คนไทยแค่ 13% เท่านั้น 64.4% บอกว่าจะฉีดวัคซีนที่รัฐบาลจัดให้ 2 ใน 3 เลย ถือว่าโชคดีมาก เพราะว่าฝรั่งเขามีคนอยากฉีดแค่ไม่ถึง 50% หมายถึงว่าฉีดแบบรีบฉีดเลยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้มันต้องรวมคนที่ยังไม่แน่ไม่นอนมาด้วยใช่ไหม คนที่ไม่อยากฉีดเลยจริงๆก็คือ 27% อย่างที่บอก แล้วคนที่จะรีบฉีดเลยก็คือไม่ถึงครึ่ง แล้วที่เหลือคือยังลังเลโลเล แต่นี่คืออยากจะฉีดเลยเกือบ2ใน3เลย ถือว่าโชคดีมาก แต่ที่โชคร้ายคือเหมือนเดิมอีกแล้ว มันเคยมีคำกล่าวว่าเรานี่คือตั้งอยู่บนทำเลที่ดีที่สุด ไอ้นั่นก็ดีที่สุด ไอ้นู่นก็ดีที่สุด ถ้าไม่นับเรื่องอากาศร้อนนะ ที่เหลือดีที่สุดหมดทุกอย่างเลย เหลือแต่อย่างเดียวที่ไม่ดี ครับ เรื่องโควิดก็เหมือนกัน คนอยากจะฉีดมาก ที่ผ่านมาคนก็ป้องกันตัวเองอย่างดี ไม่แพร่ระบาด แต่ว่ามาตกม้าตายตรงนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้ก็คือคนก็อยากรีบฉีดอีก เราก็โชคดี ไม่ต้องออกโปรโมชั่นอะไรให้เขาอยากมาฉีดใช่ไหมอย่างเซอร์เบียเคยเห็นข่าวว่าจะแจกเงินให้คนละพันให้คนที่มาฉีดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาพยายามชักจูงหาโปรโมชั่นกันมากมาย ว่าถ้าฉีดแล้วคุณจะได้สิทธิอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ ของเราไม่ต้องโปรเลย อยากฉีดแต่ว่ามาช้าเอง รู้สึกจะช้าแล้วก็ค่อนข้างเขียมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะกันงบไปทำอะไรหรือเปล่า ที่เขาเคยคิดจะทำเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้ทำเพราะว่ามีโควิดซะก่อน คือถ้าใช้งบประมาณกับตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ฉันก็อดซื้อสิไม่ได้บอกว่าซื้ออะไรนะ คนอยากฉีด2ใน3ก็แล้วก็ประมาณ 22% ก็ประมาณ1ใน4ก็ยังไม่ตัดสินใจ ก็คงจะรอวัคซีนพรีเมียม ซึ่งเขาคงจะรู้เรื่องนี้เขาก็อาจจะถึงเวลาแล้วก็อาจจะอ้างนู่นอ้างนี่แล้วก็มาช้ากว่าที่เคยบอกไว้อีกอยู่ดี เพื่อให้พวกนี้ยอมไปฉีดของที่เขาผลิตเอง แต่ก็มาช้าอยู่ดีถ้าคุณมาแบบพึบพับตอนนี้นะ ต่อให้คนที่อยากจะรอของพรีเมียมยังไงเขาคงต้องจำยอมฉีดไปก่อน แต่นี่ก็คือที่ผลิตเองก็ยังน้อยด้วย แต่ก็น่าแปลกนะ เพราะว่าคนจัดการประเทศชุดนี้เขาจะชอบโปรโมทมาก คือเขาจะโปรโมททุกขั้นตอนอย่างเช่นวัคซีนซีโนเนี่ย โอ้โห จำได้ตอนมาครั้งแรกเนี่ยกำลังจะขึ้นเครื่องบินแล้ว ขึ้นเครื่องบินมาถึงไทยแล้วกำลังส่งมอบองค์การเภสัชแล้วกำลังจะนู่นนั่นนี่แล้ว เขาจะทุกขั้นตอนแต่ว่าไอ้ที่ผลิตเองเนี่ยไม่ค่อยมีข่าว จริงๆมันก็ควรจะมีตามนิสัยของเขาใช่ไหมว่าตอนนี้กำลังเริ่มเดินเครื่องแล้ว ขั้นตอนการผลิตเป็นอย่างนี้นะพี่น้องเราปลอดภัยได้มาตรฐานยังไง ตอนนี้ล็อตแรกกำลังจะนู่นนั่นนี่ไม่มีนะไม่มียังไม่ confirm วันที่ชัดเจนด้วยซ้ำแต่ที่แน่ๆคือ7มิถุนาจะต้องได้เริ่มคนทั่วไปจะต้องได้เริ่มฉีดที่ลงทะเบียนเอาไว้ครับยังไงก็จะต้องพร้อมตอน7มิถุนาแต่แค่ไม่ค่อยโปรโมทขั้นตอนเท่าไหร่ก็เลยงง ครับสรุปว่าคนอยากฉีดวัคซีนของที่เขาผลิตมีถึง2ใน3แล้วก็สำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อมเขาบอกว่ามีคนลงไปจากการสำรวจมีลงทะเบียนไป 56% ที่ลงหมอพร้อมแล้ว แสดงว่าส่วนใหญ่สำรวจกับคนแก่เปล่าเพราะว่าคนที่อายุยังไม่เกิน60เนี่ย ลงแล้วยังไม่ผ่านนะเขาก็จะลบทิ้ง ก็ลงทะเบียนไป 56% ยังไม่ลงทะเบียน 32% แล้วก็ 11% ก็ลังเลไม่รู้จะลงหรือไม่ลงดี แล้วก็มีถึงประมาณ 60% เลยที่กังวลเกี่ยวกับ side effect แล้วก็กลับมาที่ข่าวหลักของเราซึ่งออฟได้สรุปไปตอนต้นแล้วนะครับก็คือเลื่อนฉีดวัคซีนแอสตราเข็ม2เพราะอะไร ปลัดสาธารณสุขชี้แจงแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะ ดีไม่ใช่ไม่ดีที่ชี้แจงแต่ว่าตามสไตล์ของคนจัดการประเทศคือชี้แจงแล้วก็ไม่ได้ความคืบหน้าอะไร ก็คือยืนยันว่ายังไงก็จะเป็นแบบนั้นแหละ ไม่ได้มีแบบชี้แจงแล้วสบายใจขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ครับก็ท่านก็บอกว่าสาเหตุที่โรงพยาบาลหลายแห่งเลื่อนการฉีดวัคซีนแอสตราเข็ม2ยันประชาชนทุกคนต้องได้รับวัคซีนโควิดคือได้อยู่แล้วคือประชาชนทุกคนต้องได้รับวัคซีนเนี่ย10ปีถึงได้รับก็คือได้ใช่ไหมล่ะ5ปีถึงจะฉีดได้ก็คือได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะคือได้อะมันได้อะแต่ว่าจะได้ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ ตรงนี้ก็งงนะ ข่าววันที่24พฤษภา โรงพยาบาลหลายแห่งประกาศเลื่อนการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาสำหรับผู้ที่มีกำหนดเข้ารับวัคซีนเข็ม2และจะปรับเป็นการฉีดวัคซีนซีโนแวคแทน <laughs> ซวยเลยซวยเลยอยากได้หรือเปล่า <laughs> สำหรับผู้ที่จะฉีดเข็มแรกอ๋อไม่ใช่จะฉีดเข็ม2ให้ คือเข็มแรกเขาจะฉีดแอสตราอ้าวแล้วทำไมได้ฉีดแอสตราวะมีคนได้ฉีดแอสตราแล้วด้วยเหรอ แล้วก็คนที่จะฉีดเข็มแรกจะเป็นซีโนแวคแทนไม่ใช่ว่ามิถุนามาฉีดซีโนแวคนะ อันนี้เรื่องกันว่าใครที่ได้ฉีดตอนนี้แล้วทำไมได้ฉีดแอสตราแล้วที่ว่าเข็มแรกจะเปลี่ยนมาฉีดซีโนก็ ยังไม่ค่อยแน่ใจรายละเอียดนะครับก็ตอนนี้อ้างว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดทำให้ต้องปรับแผนเพื่อให้ฉีดให้ประชาชนได้มากขึ้นนั่นไง คือตอนก่อนหน้านี้ก็คือจะวนเข็ม2เร็วหน่อยแต่ตอนนี้ฉีดให้คนจำนวนมากก็ตามที่เคยกังวลเอาไว้จะเปลี่ยนแผนเป็นฉีดเน้นลุยเข็มแรกก่อน แล้วก็เข็ม2ไว้ทีหลัง สงสัยจะเลียนแบบอังกฤษเซ็งเลย การฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกอ๋อแอสตราก็มาจากอังกฤษอยู่แล้วนี่เนาะ อังกฤษส่วนใหญ่ก็ฉีดแอสตราก็เลย <laughs> เลียนแบบอังกฤษ ที่มีการขยายเวลารับนั้นได้มีการประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วว่าสามารถรับเข็ม2ได้16สัปดาห์จากเดิม10สัปดาห์ฉะนั้นใครจะรอฉีดวัคซีนครบก่อนถึงค่อยไปต่างประเทศเนี่ยคิดดูไหมฉีดเดือนมิถุนาก็ไปครบตอนเดือนตุลา แล้วจะไปทำไมหน้าหนาว ออกยกเว้นอยากจะไปหนาวอยู่แล้วก็แล้วแต่ จากเดิม10สัปดาห์ของเดิมก็ช้าเป็นเต่าอยู่แล้วฉีดมิถุนาก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ต้นเดือนใช่ไหมอาจจะได้กลางเดือนหรือปลายเดือนก็ได้ของเดิม10สัปดาห์ก็เยอะอยู่แล้ว ซึ่งเป็นการเลื่อนทั้งหมดให้เป็นล็อตเดียวกันงงไหมล็อตยังไงหมายถึงว่าล็อตที่ผลิตล็อตเดียวกันอย่างเงี้ยเหรอเป็นรุ่นๆไปรุ่นนี้ของเบอร์นี้แล้วก็เว้นไปอีก4เดือนก็จะได้ เป็นรุ่นเดียวกันอีก ตั้งแต่เดือนมิถุนาที่จะมีการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่1จะเป็นเดือนมิถุนาหลังจากนั้นเข็มที่2จะเป็นเดือนตุลา ตอนนี้มีข้อมูลวิชาการรับรองว่าภูมิคุ้มกันจะสูงขึ้นได้เร็วหมายความว่าแค่เข็ม1ก็จะสบายใจเรื่องกลายพันธุ์อินเดียได้แล้วสินะ ตอนนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าโรงพยาบาลเลื่อนรับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่2หมายถึงของกลุ่มไหนกลุ่มคนที่กำลังจะได้ฉีดจำนวนกันเยอะๆหรือว่าหมายถึงคนทำงานที่ได้ฉีดก่อนอันนี้ไม่แน่ใจ เป็นเพราะรัฐบาลอาจไม่พร้อมเรื่องจำนวนวัคซีนนั้น หมอท่านนี้บอกว่าแอสตราเข้าใจแผนการกระจายวัคซีนของไทยและหารือกันแล้วว่าต้องจัดส่งให้ได้ตามแผนอ้าว ผลิตเองไม่ใช่เหรอ ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาอะไรโดยที่คุยไว้ว่าจะต้องส่งมาเดือนมิถุนายนซึ่งล็อตที่ผลิตมาก่อนทางเราก็จะขอเข้ามาก่อน แต่เขาก็มีกระบวนการของเขาคาดว่ามิถุนายนจะได้ตามแผน หรือคุ้นๆเหมือนมิถุนายนนี่จะยังไม่ใช่ที่ผลิตทั้งหมดหรือเปล่าอาจจะเป็นที่สั่งจากแอสตรามาแก้ขัดไปก่อนหรือเปล่า ครับจะผลิตเองหรือจะสั่งมาก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องของจำนวนคือเหมือนเดิมอ่านมาเป็นเดือนละก็เหมือนเดิมก็คือมิถุนา6ล้านแล้วก็กรกฎาถึงพฤศจิกาก็เดือนละ10ล้านหมายถึงจำนวนวัคซีนที่จะมีนะครับ แล้วก็ธันวาอีก5ล้านหมายถึงแอสตราทั้งหมดเลยนะรวมแล้วก็คือ61ล้านโดสก็ประมาณฉีดได้30ต้นๆล้านคน แต่ปัจจัยเสริมก็คือซีโนที่เขาจะสั่งมาแก้ขัดก็คือ ขณะนี้รอรับรุ่นการผลิตประมาณ 2.5 ล้านโดสคืออะไร และเดือนมิถุนาจะสั่งอีก3ล้านโดส เอาเป็นว่าต่อให้มีพวกนี้เข้ามามันก็เพิ่มขึ้นอีกแค่นิดเดียวถ้าคนจำนวนมากเขาอยากรีบฉีดเพราะเขากลัวอินเดียโควิดกลายพันธุ์เนี่ยนะ มันไม่ทันหรอกมันไม่ทันก็เลยแปลกใจว่าวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดเข็ม2เดือนตุลานะครับอย่างที่เราแซวเอาไว้ สุดท้ายคือไม่ว่ายังไงก็ตามประชาชนทุกคนต้องได้รับวัคซีนโควิดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ทั้งหมดภายในอีก10ปีอ้อไม่ใช่ก็คือพูดแบบเนี้ยได้หล่ออยู่แล้วแต่ไม่บอกเวลาไงยังไงก็ตามชาตินี้ฉันต้องรวย เมื่อไหร่ รวยตอนแก่หรือเปล่าหรือรวยตอนนี้เลยหรือรวยอีกไม่กี่ปีข้างหน้าไม่รู้ครับก็คือยังไงทุกคนต้องได้แต่ไม่รู้เมื่อไหร่อีกสัก5ปีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็แซวกันเล่นนะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ